กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงไลฟ์สไตล์สบายๆเบาๆ สนุกสนานครับกับอาจารย์อุทิศครับขณะนี้อาจารย์อุทิศอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์เป็นไงบ้างช่วงนี้
ครับปลายปีก็ ดีนะครับผมว่าดีครับอากาศดี
ดีเนาะ อากาศดีบรรยากาศดี
ครับอาหารอร่อยนะครับ
อาหารอร่อยอาจารย์ดูช่วงนี้ท้วมขึ้นนิดหนึ่งนะ
อะไรครับนิดหนึ่งน้ำหนักขึ้นสักกิโลหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ
กิโลหนึ่งนะอ๋อ
พอดีไปทานขนมจีนแม่กิมซัวที่บ้านบึงมากไปหน่อยอร่อยครับ
อ๋อ อ๋อร้านนี้ก็ดังนะอาจารย์
ร้านที่ดังต้องสั่งล่วงหน้าครับ ร้านนี้เป็นโอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรี
ครับครับ
น่าจะเรียกว่าน้ำยาปูร้านนี้อร่อยที่สุดน่าจะเรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยนะกินเน็ตบุ๊กน่าจะต้องมาทำข่าวครับอาจารย์
คือขนมจีนเนี่ยอาจารย์มีประเทศไทยประเทศเดียวอาจารย์ก็เลยอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้นะอาจารย์
ใช่ครับ อาจเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
<laughs> พูดเล่นครับอาจารย์พูดเล่นแน่นะบางคนนะเมืองไทยนะเราชอบมีนะ
ครับ ครับ
อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเอาไปประเทศอื่นเขาไม่ทำกันก็มีประเทศเราประเทศเดียว
ได้ครับ ดีครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูจากเนื้อหาที่ผมนำเสนอนะครับครับ
ได้วันนี้อาจารย์เราจะคุยเรื่องอะไรดี
จะได้ไม่ต้องเร่งตอนต้นมากเดี๋ยวตอนท้ายไม่เหลือเนื้อหาดูเลยครับดูตามเนื้อหาจะเป็นเรื่องทฤษฎีกาลจักรนะครับ
ใช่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  ได้อาจารย์คุยเรื่องอะไรบ้าง กาลจักร
ครับทฤษฎีกาลจักรครับเดี๋ยวเราดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับพอดีก็แนะนำมหาวิทยาลัยดีๆที่อเมริกาครับที่แอตแลนตาจอร์เจียนะครับเข้าไปดูเว็บไซต์มหาลัยนะครับ
ทฤษฎีกาลจักรโอเคครับ ครับ ครับ
uofa.edu University of Atlanta
อ่า
ใครที่ต้องการเรียนตรีโทเอกด้าน research ก็เข้าไปคลิกข้อมูลดูนะครับอันนี้แนะนำความรู้ดีๆครับส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยซีอานเจียวตงลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ แนะน ครับ
พอดีจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนทุนวิจัยที่ผมไปปักกิ่งมานะครับเดี๋ยวอาจารย์ดูสไลด์ถัดไปนะครับ
โอ้ ครับ
นี่ก็นี้ครับที่ผมไปมาเมื่อที่ผมหายไป2สัปดาห์นะครับ
ครับครับ
นี่ก็จัด conference เกี่ยวกับ Business Analytics กับ Management Science นะครับที่
ครับ
มหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นอาหารที่เมืองจีนนะครับ
โอเค ครับ
เราดูอีกภาพหนึ่งนะครับนี่นะครับอาจารย์เมนูเด็ดเป็ดปักกิ่งครับอันนี้ต้องบอก
โอ้ เป็ดปักกิ่ง ไม่เหมือนบ้านเราเลยอาจารย์
โอ้อร่อยครับอร่อยอาจารย์ไปปักกิ่งต้องแวะชิมนะครับ
อร่อยใช่ไหม แต่นี่มีเนื้อนะถ้าเมืองไทยนี่มี
อร่อยโอ้
แต่ผิวหนังนะ
ไม่แต่คนละเรื่องครับอาจารย์ของที่นั่นอร่อยจริงแล้วเนี่ยอาจารย์เห็นไหมครับกำแพงเมืองจีน
คนละอย่างนะ ในกำแพงเมืองจีน ชันนะเนี่ยนี่ดูในรูปนี่จริงๆชีวิตจริงเวลาไปที่นู้นชันนะ
ต้อง ครับ สูงครับต้องสละเวลาสัก2 ชั่วโมงกว่าแล้วก็ต้องเสี่ยงตายขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะครับอาจารย์ครับนี่อาจารย์ดูเห็นไหมครับดูความสูง
สูงมากชันมาก อาจารย์เดินไม่ไหวเหรอแต่ต้องเดินเอานะวิ่งนะอาจารย์
ครับอาจารย์ดูครับเห็นไหม
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์
สบายถ้าแบบนี้เร็วครับขึ้นไปแค่10นาทีก็ถึงแล้ว
ครับ
ครับคือเรียกว่านั่งไอ้พวกนี้ลอยข้ามภูเขาเป็นลูกๆเลยครับ
อาจารย์วิ่งไปกลับกี่รอบอ่ะ
ไม่ได้วิ่งครับนิดเดียวอันนี้เร็วครับอาจารย์ดูครับนี่เห็นนะครับบรรยากาศข้างบนนั้นเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ครับ
อ๋อไม่ได้วิ่งใช่ไหมผมด้วยอาจารย์วิ่งตามรอบ <laughs>
faster model ครับอาจารย์อะไรรวดเร็วกว่าเดิมนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราดูรูปถัดไปนะครับเห็นไหมครับนั่นคือบรรยากาศของมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับ
ครับ
เรียกว่าสถาบันเทคโนโลยีปักกิ่งเป็นมหาวิทยาลัย1ใน10ของ โลกนะครับนั่นคือ professor มาซุชินะครับจะเป็น professor มาจาก
ครับ ครับ
George Washington University ที่วอชิงตันดีซีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดูรูปถัดไปนะครับนี่ก็คือนี่ครับมหาวิทยาลัยที่ผมไป
เบจิง
นำเสนองานวิจัยมานะครับ
อา
Beijing Institute of Technology ครับเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่มากครับอยู่ในวงแหวนช่วงที่
ครับ ครับ
3 ของเมืองจีนเมืองจีนเดี๋ยวนี้เขามีวงแหวนตั้ง
ครับ
5 วงแหวนนะครับ
ครับ
ใหญ่เดี๋ยวเราดูสไลด์ถัดไปนะครับอาจารย์นี่ก็คือบรรยากาศที่เรียกว่าไปบอกเล่า 90 ในเรื่องเกี่ยวกับ ความสำเร็จของ SME บ้านเราให้กับนักธุรกิจแล้วก็พวกนักวิจัยจากนานาชาติฟังนะครับ
ครับ อืม
แล้วทีนี้หนังสือแนะนำที่ผมอยากแนะนำวันนี้นะครับเป็นหนังสือไขตำนานพระนเรศวรนะครับ
ครับ ครับ
หาอ่านได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ
อืม
แล้วเราดูนะครับดูถัดไปนะครับ หนังสือนี้ก็ยิ่งดีมากเลยยอดกตัญญู
ครับ
ก็ของสำนักพิมพ์ธรรมสภาครับน่าจะหาอ่านได้ตามร้านหนังสือ
ครับ
C1 หรือว่าร้าน
อืม
อมรินทร์ ร้านในอินพวกนั้นนะครับอาจารย์ครับครับเดี๋ยวเราดูถัดไปนะครับ
ครับ
วันนี้แหละครับไฮไลท์สำคัญคือทฤษฎีเฮงว่าด้วยเรื่องกาลจักร
ครับ
วันนี้น่าจะมีเวลาพอนะครับ
ได้คุยได้อาจารย์คุยมาในกระจักรอา
ครับเราดูนะครับครับ นี้ผมดูครับคือจะได้เห็นภาพนิดหนึ่งบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะเวลาน้อยก็ไม่ค่อยได้พูดเกี่ยวกับความลึกในรายละเอียดของสไลด์นะครับอาจารย์ดูนะครับโชคชะตาคนกับเข็มนาฬิกา
ครับ ครับ
เราดูเรื่องของวินาทีนาทีกับชั่วโมงนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ตัวนี้ผมว่าทฤษฎีกาลจักรเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญอาจารย์เห็นไหมครับว่าจะแบ่งออกเป็น2ช่วง
อืม ครับ
กลางวันกับกลางคืน
ครับ
แล้วก็เข็มนาฬิกาที่เดินเนี่ยเป็นเรื่องของวินาทีนาทีกับชั่วโมงนะครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวินาทีนาทีแล้วก็ชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ยคนเราเนี่ยถูกพญามัจจุราชคือการเวลาเนี่ยกลืนกินตัวเราต้อง
ครับ
แก่ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายลงทุกปี
อืม
ครับนี่คือทฤษฎีกาลจักรข้อที่1นะครับแล้วสัมพันธ์กับอะไรอาจารย์รู้ไหมครับสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความคิดความฝันจินตนาการรวมถึงวิสัยทัศน์นะครับ
อืม
โยงกันกับกาลจักร ทั้งนี้ครับวินาทีนาทีชั่วโมง
ครับ
ความหมายผมคือกำลังจะบอกว่าเมื่อดาวเคลื่อนแล้วก็เวลาเคลื่อนในแต่ละวันเนี่ยอาจารย์จะพบเลยนะครับว่าความสำเร็จของคนและความล้มเหลวของคนเนี่ยเกิดทุกวินาทีนาทีชั่วโมง
อืม
แล้วถ้าคนไหนสามารถรู้ความลับจักรวาลในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
บอกตัวเองได้เลยว่าวันไหนจะสำเร็จ วันไหนจะเฮงวันไหนจะซวย วันไหนที่จะออกจากบ้าน
อืม ครับ
วันไหนจะไปทำอะไรหรือในช่วงไหน
เช็กฤกษ์ยามได้เลยว่างั้น
ถูกต้องครับอาจารย์ครับนี่เรามาดูต่อไปนะครับอาจารย์ครับดู
อา
หลักการคร่าวๆนะครับของทฤษฎีกาลจักรเนี่ยจะบอกว่ามนุษย์ทุกผู้เนี่ยสัมพันธ์กันด้านดี4ปีด้านเสีย4ปี
อา ครับ
ตัวนี้เป็นไปตามหลักพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนไว้ในเรื่องของโลกธรรม8นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
4ปีของคนเรานี่จะเรียกว่า มีลาภนะครับ
โอเค
ในขณะที่อีก4ปีนี่ก็เสื่อมลาภนะครับ
มีทุกข์ มีทุกข์มีทุกข์
ครับอีกเรียกว่าในช่วง4ปีก็จะเขาเรียกว่าอะไรครับยศได้เลื่อนตำแหน่ง
ครับ
มีคำสั่งแต่งตั้ง
ครับ
อะไรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเยอะแยะนะครับแต่ณเดียวกันนะครับก็คืออาจจะโดนหมายเรียก
ครับ อ่า
โดนหมายจับนะครับอาจจะต้องเรียกว่าตกเป็นผู้ต้องหา
อ่า ครับ
เรียกว่าต้องแต่ชั้นอะไรนะครับตำรวจโรงพักอัยการจนถึงศาล
ครับ ครับ
นะครับนี่คือเห็นไหมนะครับนี่คือทฤษฎีกาลจักรนะครับแล้วก็อาจจะต้อง เรียกว่ามีความสุขกายสบายใจ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็คือก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆมาเบียดเบียนอะไรประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับทีนี้อาจารย์มาดูฤดูนะครับถ้าตามทฤษฎีกาลจักรเนี่ยแบ่งฤดูออกเป็น4ฤดูกาลเห็นไหมครับฝนหนาวอบอุ่นแล้วก็ฤดูร้อน
อืม อือฮึ ครับ
ถ้าดูใน4ทฤษฎีนะครับผมบอกอาจารย์เลยครับว่าฤดูที่จะเฮงเนี่ยมีแค่2ฤดูและฤดูนะครับโทษทีครับอบอุ่นกับฤดูร้อน
ครับ
ฤดูอบอุ่นนี้ก็คือนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา นะครับอาจจะมกราอะไรประมาณนี้นะครับ
อือฮึ
กุมภาแต่นี้พอถึงมีนาเริ่มร้อนละเมษาร้อนอาจารย์เห็นไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นพอเข้าพฤษภาปุ๊บกลายเป็นฤดูฝน
อือฮึ
ฝนยาวไปเลยนะครับหนาวบ้านเราเดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราดูถัดไปนะครับอาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะครับว่าที่เราพยายามวิ่งหาจักรแก้วแห่งความสำเร็จนะครับวงล้อแห่งความสำเร็จล้อรถยนต์แห่งความสำเร็จแล้วเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีตอบได้ว่าเป็น 4S โมเดลเท่านั้น
ครับ
อันนี้ผมคิดใหม่แล้วก็นำเสนอเลยนะครับ
ครับ
นี่ไม่ได้ไปตำลอกอะไรใครมานะครับ
ได้
1คือ stand ครับ
Stand
step
Step
sitting แล้วก็ sleep นะครับอาจารย์ครับ
Sitting โอเค
stand ก็คือยืน
ครับ
step ก็คือเดิน
ครับ
sitting คือนั่งนะครับ
ครับ
sleep ก็คือนอน
โอเค
คนเราเนี่ยผมบอกอาจารย์ได้เลยนะครับว่าถ้าตราบใดรถของอาจารย์ทั้ง4อย่างเนี่ยยืนเดินนั่งนอนเนี่ยอาจารย์มีครบนะครับอาจารย์แทบไม่ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลย
โอเค
เพราะว่าตราบใดอาจารย์มีพวกนี้ครบ4อย่างเนี่ยอาจารย์เดินทางได้ทั่วโลก
โอเค
อาจารย์ไปไหนก็ได้ที่อยากจะไป
อืม
แต่ถ้าเกิดอาจารย์มี4อย่างไม่ครบนะครับ
อืม
stand step sitting sleep นะครับยืนเดินนั่งนอนเนี่ยอาจารย์คือรถที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
สมมติอาจารย์จะเดินปุ๊บอ้าวสุขภาพไม่ดี
เจ็บเจ็บขา เจ็บเข่า
ครับ
ไม่ไหว
ครับเพราะฉะนั้นบางทีที่เราพยายามหาความเฮงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอยู่ที่ตัวเรานะครับ
ครับ
ครับเรียกว่าให้ใช้อวัยวะเนี่ยให้ครบแล้วก็ให้สมบูรณ์ให้เดินได้นี่คือกาลจักรหรือว่าญาณจักรที่สุดยอดครับอาจารย์
อืม อืม
นะครับสี่อย่างนี้ถ้าสมบูรณ์นะยืนเดินนั่งนอนนะอาจารย์คิดอะไรปุ๊บอาจารย์ต้องการอาจารย์ก็สามารถเดินออกทางออกไปได้แล้วก็สำเร็จ
ทำไงอาจารย์ เราจะให้บรรลุ4ตัวนี้ได้ไง
สี่ตัวสุขก็คือก็ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ครับอาจารย์
อ่า
ก็คืออย่าไปเป็นคนพิการง่อยเปี้ยเสียขาครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเองต้องสมบูรณ์ทั้งกาย สมบูรณ์ทั้งใจ
ด้วย ความคิดด้วยอาจารย์เห็นไหมครับ
ทางความคิด กายใจความคิด
ใช่ ครับคำพูดด้วย
ต้องคิดดีบวกดี
ถูกต้อง
คิดดีพูดดี
ครับ ทำดี
ทำดีจิตใจ
ถูกต้องครับจิตใจก็ต้องดี
ดี
ครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ต้องเนี่ยเห็นไหมครับอาหารดีอากาศดีอารมณ์ดีอาจารย์เห็นไหมครับ
ร่างกายก็จะดี ครับ
และถ้าเกิดได้เดินทางไปที่นั่นที่นี่บ้างเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรคือต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาตามกาลจักรเห็นไหมครับฝนหนาวร้อนแล้วก็อบอุ่น
ครับ อาทิตย์หน้าเราต้องมาพูดคุยกันลึกกว่านี้แล้วอาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อุทิศมากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์อุทิศก็มีข้อคิดสบายๆไลฟ์สไตล์เบาๆในช่วงของ How to เฮงนะครับสัปดาห์หน้าอาจารย์อุทิศก็มาพูดคุยเช่นเคยครับแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง เซลคิกสักครู่ครับ